ต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้อง ยังอยู่กับทีมงานทรัพย์สถิตเฮาพี่น้อง อยู่กับโคมาสุ PC 200นะครับ ทรัพย์สถิต เป็นงาน300เที่ยวพี่น้อง เท คอนกรีตเทไล่คอนกรีต เทไล่ทางนะครับ เอาล็อกเกียร์195สวัสดีไปยังท่านผู้ชม ผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับ ห่างหายกันไป โดนพอสมควรพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่า กับทีมงานรถแมคโครรถดำเฮาพี่น้อง สมบัติ ดั้มซิ่งเป็นผู้ว่าผู้จาพี่น้อง บกพร่องกะ ขอโทษขออภัย ผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับ อันไหนบ่อันนี้ก็ติชมมาได้นะครับ ที่ได้นำไปปรับปรุงแก้ไขพี่น้องอันใดผิดพลาด สำหรับ สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ <laughs> อ่ะล็อกเก้าล็อกกี้ครับ195เสียเวฟ อันนี้สีวิไลทั่วนะครับ แล่นสบายสบายครับ บ่ได้บืนตมพี่น้อง บ่ได้บืน ลมๆนะครับ โอ้ เอาปลาแขกดินด้วนครับ175แรงมาครับ เมกานะครับ ผู้แจกตัวนี้แม่นเจ้าฟอร์ดนะครับมานี่ เอ๊ะปลาแขกนี่คือเห็นไปขายหอมอยู่ ขายดีบ่หอม <laughs> งานว่างนะครับ เพิ่นก็ไปหาเลาะนะครับตามหมู่บ้านพี่น้องขายหอมขายกระเทียม เป็นงาน บ่อยากอยู่อยากซื้อๆพี่น้อง ช่วงรถดำเขาบ่มีงานนะครับเพิ่นก็หารายได้เสริม อีกทางหนึ่งนะครับป๋าแขก เพิ่นมีรถดำ2 คันนะครับป๋าแขก เป็นสมอนายักษ์นะครับที่ผู้บ่าวฤทธิชัยเพิ่นขับนั่นล่ะ อยู่กับ เจ้าคุณปูนะครับ โคมัดสูพี200นะครับตัวนี้ 6B95 พี่น้อง ตัวนี้น้ำหนัก20 ตันนะครับ ใบแท็ก80 เส้นใส่รูเลอร์7 ลูกนะครับแค่เลีย2ตัว เป็น control สั้นนะครับ รุ่นพิมพ์นิยม125แรงมาก พุ่งจี 0.83 ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง ไป ป๋าแขกดินด่วน <laughs> เอา อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้องโอ้ ฝนตกครับ เป็นอุปสรรคกับการถอยหลังขึ้นเลยครับนี่ มือนรวยๆเลยพี่น้อง ฝนตกว่างหันประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ารถ
ค่ารถปูน
ซุ่มนั่นท่านออกมาไปอยู่
ค่ารถปูน รถเขาจะเอาที่แพงมาเท
เนี่ย เนี่ยไปจอด เครื่องชั่วโมงเนาะอยู่หัน
<laughs> โดนพอสมควรนะครับมื้อนี้โอ้ฝนกระตกพี่น้อง มองเอาหินไปเทไล่ทางเพิ่นกะเทคอนกรีตต่อไปนะครับเพอเพิ่นเทยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ก็เลยได้ไปติดรถโม่ ที่เอา ปูนมาเทคอนกรีตนะครับ ใส่เวลาจอดว่ามันครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องซุ่มรถดำเพิ่นไปเทนะครับ สวัสดีทีมงานทุกๆท่านนะครับ ผู้เข้ามาติดตามมาชมช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ ทรัพย์สถิตนะครับ แลนหิน300เที่ยวกันพี่น้องมื่อนี้ มีอุปสรรคกันแน่จักเล็กจักน้อยนะครับ ปัน เป็นธรรมดานะครับ สำหรับงานทุกสิ่งทุกอย่าง เอาพีซี200นะครับโคมัตสุ เจ้าคุณปูเฮา คือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็น EH 700นะครับพี่โน่ของผู้เบาเอสโซ168แรงมานะ
เสียเปรียบเขา
เสียเปรียบยัง
มีแต่รถใหม่ๆ
จัดที่ละครับ จัดที่ละครับ
รถไม่มีหวดดอกรถเก่าไม่มีหวดเนี่ยล่ะ
แน่มันก็ดีกันมองหันลามันดีกันคนละอย่าง นอนแบบสบายนะครับ ถึงสีเก่าแต่ว่ากะโอ้บ่ธรรมดาครับ สำหรับเจ้าหัวลิง168แรงมา EH 700นะครับตอนนี้ นอนอยู่บ้านก็สำบายครับขันบ่มีงานบ่ได้ฮ้อนบ่ได้ล้นหนังเนาะครับ มีงานก็ลุยต่อสบายสบาย เพิ่งแล่นได้ผู้ละ2เที่ยวนะครับ เมื่อนี้ เวลาก็บ่ายโมงแล้วพี่น้องโอ้ ธรรมดานะครับเทิงแล่นไกลเทิงมีอุปสรรคเดี๋ยวนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดถนนเพิ่นก็มีเทิงรถพ่วงเทรลเลอร์นะครับเอาหินคุกมาลงพี่น้องรถเกตรถบดกำลังบดอัดกัน ก็ยากไปอีกครับ ซ่าไปอีกพี่น้อง อ่ะไปแล้วครับ ผู้บ่าวเอสโซ ตัวนี้เป็นฮีโน่ EH 700นะครับ ยาง285นะครับ ขอบ20นะครับสำหรับเจ้าEH 700สมอนายะครับผู้บ่าวฤทธิชัย เอาอันไหน เงินบ่เงิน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  <laughs> นี่แหละครับฝนตกนะครับ ได้บ่ บ่ได้ครับ เหมือนรวยๆเลย เอาขัดขึ้นบ่ได้ย่านได้มาจกเอาทั้งหน้าก่อนเนาะพี่น้อง เอก เอก โอ้บ่ได้ครับบ่ได้เหมือน เอา รถจก เอาดึงเลยครับ <coughs> อ่ะเดินมาก่อน จกออกก่อนนะครับ นี่แหละครับกันฝนตกลงไป เพื่อนขี้ดินเหนียวก็อยาก เมือนอยากลื่นกันนะครับ เอากันบ่ขึ้นก็ได้ต้องจกหนาออกนะครับ เอาลองอีกรอบ <coughs> พอได้ครับพอได้พอได้ เอา แย่สถานการณ์จังไดเจเล็ก ไป ยวดยวดเอา โอ้พอได้ครับพอได้ เดี๋ยวจังไดระบาดนี่ เอาเกาะดึงเลยครับ เอา นี่แหละครับ อุปสรรค ขึ้นทางสั้นๆนะครับดินเหนียวถือฝน <laughs> เหมือนรวยๆ อีก อ่ะ สบายแล้วบ้านนี่ สมอนายักษ์พี่น้อง175แรงมานะครับ เดี๋ยวไปกับผู้บ่าวฤทธิชัยนะครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมหม่องเพิ่นเอา ไปเทไหลทางนะครับเท ไหลทางที่เพิ่นเทคอนกรีตแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำที่ท่วมก็เลยต้องงานเป็นงานเร่งด่วนพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นละครับทาง หมองเอาไปเทพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งหมองเทพี่น้อง มื่อนี้ไปกับผู้บ่าวฤทธิชัยนะครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อ ผู้สาวติดกันตึม ฝนตกนะครับมื่อนี้รถเจ็ดเพิ่นก็มาเฮ็ดถนนนะครับ บ้านบาโก้เนี่ยเพิ่นเทเอาหินมาลงนะครับ เดี๋ยวพอกันเจ้าคุณพี่น้อง มองเทไหลทางนะครับ งาน300เที่ยวนะครับมื้อนี้เบิ่งสิจบบ่มื้อนี้ฝนตก
เนี่ย
โอ้นี่ครับ พระเจ้ารถพ่วงพระเจ้ามาเทไว้นะครับ บ้านบาโคพี่น้อง บ้านบาโค
ดีแล้วว่าไง
กำลังทำถนนนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 2-3 กิโลอยู่มั้ง ไปฮอดบ้านหนองไผ่นะครับ
อย่างแรงอย่างแรง้
โอ เจอฝนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อย่างแรงที่เท่ออกแล้ววะ
โอ้โหโหโห อันไหนนอบาทเนี่ยงานจบบ่นองาน <laughs> ช่วงบ้านนาทมพี่น้อง แหม เดี๋ยวบ้านนาทมนะครับ ฝนตกช่วงนี้ ตกเป็นย่อมๆ แต่ว่าไปทางบ้านหวายหรือว่าไปทางนั่น เขตบึงเกลือนี่สิเป็นจังไหนพี่น้อง
แห้งพูด
ฝนตกฝนตก มานี่บ่มีฝนครับ ขึ้นเนินบ้านนาทมทางโค้งนี่มาบ่มีฝน ไปทางไหนเนาะรถอีแตนเพิ่นนี่ ไปทางเดียวกันบ่เนาะนี่ ไปทางเดียวกัน รถใหม่อยู่ค่ะ โหดมากเลยเสียง สุดยอดสุดยอด
รถไหนก็พี่ยังไงวะ
บ่โอ้พี่กาตอนนี้ โอ้ มาเป็นสายเลย
รถปูนกับไปเฮือละคู่เนาะ ยิบล้อเทใส่ โอ้เด็กหน่อยเรียนออกมากับพวกเพิ่น ทำนั่นล่ะ
คักขนาดเลยเด็กน้อยก็ได้ <laughs> ธรรมดา เอามาฮอด มองเทกันแล้วพี่น้อง โอ้ ทางกัน อยากมายากมาลำบากกันน้อยครับ มีแต่ หลุมแต่บ่อนะครับ นี่แหละพี่น้อง เป็นทางที่สร้างก็สร้างไหมครับ ข้ามจากบ้านหวายไปทางบ้านโน่นสว่าง ทางบึงเกลือนะครับนี่ถนนเส้นนี้ น้ำก็มาเรื่อยๆครับ ยังบ่ทันแล้วนะครับสะพานก็ได้
ของน้ำเรือจะเครื่อง
นี่ครับน้ำ เป็นน้ำซี่น้ำยั่งเฮาพี่น้อง ฮอด ย่ามน้ำย่ามหยังมาน่ะถนนเส้นนี้ใช้การบ่ได้ครับ เพิ่นก็เลยมีงบ จัดสรรมาสร้าง ให้ บ้านพี่น้องบ้านเฮาได้ใช้ ขวมไปขวมมานะครับ แชมป์คนงาน กำลังเทคอนกรีตคือกันพี่น้องฟังทั้งซ้ายเฮานี่นะครับ บ่ทันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็แล่นได้ตั้งแต่เลนเดียวที่เพิ่นเทแล้วนี่พี่น้อง นี่
เนี่ยอะไรระยะ
กำลังเทนะครับ บางเทื่อรถโม่ปูนมาเทกะรถด้ามมาก็ต้องมาจอดรอนะครับเพราะว่าไปบ่ได้ <laughs> นี่นะครับ จะถึงหมองเทแล้วพี่น้อง ไปเททั้งหน้าบ่
จังหวะ
เทเราดันเทเราดันลงเนาะ
ก็ยางมึงเด้อฟังไส้ล้อได้น่ะ
<laughs> ห้อยมีอะไรที่
มันจิกไปเลย
โอ้เทบ่ คนกรีดว่าท่านสุดตัวนี้
บัวว่าปีก
โอ้อาจารย์อนุสรณ์ตัวนี้เดี๋ยวห้องลงก่อน ข้าวเดียว โอ้ L5018 ครับสวัสดีครับ โอ้ เห็นหน้ากันจักเที่ยอาจารย์อนุสรณ์นะครับ
แล้วผู้ใดก็ได้
<laughs> ว่าเป็นผู้ใดเว้ย
โอ้เดินมาเกียร์ไหนโอ้ย
โอ้ ลูกชายไปใส่
ได้ไปเอาบุญ
โอ้ไง
เกียร์ซ้ายเกียร์หยังไปก็เจ้า
โอ้งานมีตติ้งบ่
ครับ
โอ้ยโส โอ้โห วันนี้อาจารย์อนุสรณ์มาลุยเองครับเมื่อนี้นี่ L5018 เพิ่นครับ เมื่อนี้เพิ่นมาเป็นผู้เกตดินลงไหลทางนะครับ ผู้บ่าวเอโซครับ โอ้มีรถไว้ถ้านั่ง นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งยังบ่ทันแล้วครับพุ่นเพิ่นต้อง เทไปทางหน้าพุ่นนี้ครับพุ่น ยังบ่สุด โอ้น้ำมาก่อนนี่ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วครับ เอาเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ลาพี่ลาน้องซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ เอา เอา